สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับช่องของผมกับช่องนี้ช่องทุกๆวันคือโอกาสครับและคลิปวันนี้ของช่องวันนี้ตอนนี้คือคลิปมงคลลาวครับ ก่อนอื่นครับผมขอฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนว่าคลิปของผมต่อจากนี้ที่จะอัดที่จะ ทำโชว์ออกมานะครับ ผมไม่มีการแจกสูตรใดๆนะครับไม่มีการคิดคำนวณโชว์ออกมา ทุกๆตัวเลขเป็นตัวเลขที่ผมคิดขึ้นมาเองเป็นความคิดเห็นความคิดเห็นส่วนตัวเนอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากจะบอกว่าให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิง นะครับและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปของผม สุดท้ายเลยคือฝากกดติดตามครับ จะกดไลค์กดแชร์หรือไงก็ตามแต่บอกต่อเป็นสะพานบุญได้ยิ่งดีครับเพราะว่า ถ้าเกิดความโชคดีขึ้นมาก็ถือว่าเป็นมงคลแก่เรา นะครับเลขทั้งหมดเป็นเลขแค่แนวทางครับ นะอย่ายึดติดกับมันมากมายนะครับแต่ก่อนจะไปดูคลิปของมงคลลาวในวันที่ห้าวันจันทร์มาดูวันที่สองวันศุกร์กันก่อนว่าผลเป็นอย่างไรนะครับซึ่งมีคนตอบรับชัดเจนกันไปแล้วผมวงให้เห็นกันก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับซุปเปอร์ก็คือสี่เก้าเต็มเต็มแล้วก็พัฒนาด้วยเช่นกันเดี๋ยวมาดูกันครับเป็นยังไงบ้างมาดูเลขเน่ากันก่อนครับหน่วยสิบร้อยเลขเน่าผมเฮงนะ เฮงเฮงปังปังกันเลย ในส่วนของ หน่วยสิบร้อย นะครับของซุปเปอร์แล้วก็ พัฒนา นั่นหมายความว่ารับครับในส่วนของ เลขเน่าหรือเลขดับนะตัดห้าไปได้แน่นอนครับในส่วนของหน่วยสิบร้อย นะมาดูกันครับสำหรับซุปเปอร์ครับอย่างที่ผมวงไปสี่ เก้าครับศูนย์หนึ่ง ก็มานะซึ่ง ความเฮงความปังตรงนี้แหละ นะครับ ที่ถูกส่งต่อ ผมก็ยินดี เหมือนกับเป็นกึ่งๆสะพานบุญบอกให้กับทุกๆคนซึ่งเพราะผมบอกฟรีนะครับตรงนี้ผมฟรีเลยนะ ไว้เป็นแนวทางนะครับเจอคนบอกเลขประมาณนี้บ่อยๆนะไม่ไม่รู้คลิปผมคลิปเดียวนะครับหรือคนเดียวไปดูหลายๆคลิปก็ได้นะครับแล้วเออเจอเลขเซตนี้อย่างเงี้ยหรืออะไรก็ได้ครับเจอบ่อยๆนั่นหมายว่ามันเป็นเลขที่ มีความเป็นไปได้ครับที่จะ เกิดความมงคลสูงนะครับ นะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้านะครับมากันเห็นๆและถ้าใครเอาตรงนี้เก้าไปอยู่ก็อาจจะได้สามตัวด้วยเช่นกันนะหรือถ้าใครมองในส่วนของสิบเก้าประตูวิ่ง ลูดหน้าลูดหลังก็ติดเก้ากันไปเต็มๆสาม สี่ เก้านะเฮงไปแล้วนะถัดมาครับพัฒนาครับศูนย์ สี่ครับ นะครับศูนย์ สี่อีกหนึ่งตัว นะครับ นะก็จะมีศูนย์ สี่นะ อ่ะสวยๆกันหน่อย อืม ตอนนั้นซุปเปอร์จะเป็นศูนย์ หนึ่งใช่ไหมซุปเปอร์โอเค อืม นะแล้วก็ ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่งนะไม่มีนะครับห้าหนึ่งมีแต่หนึ่งอย่างเดียวที่ผมเล็งไว้นะครับแล้วก็เลขเน่าเลขห้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมตีผิดไปเลย นะตีว่าไม่มงคลไปเลยนะครับ ศูนย์ สี่กับศูนย์ หนึ่งก็ได้อยู่นะส่วนมาสามตัวครับสอง แปด เก้ากับหนึ่ง สาม หกนะไม่มี ไม่มีแบบว่าเฉียดให้เห็นเท่าไหร่นะโอเคครับ ประมาณนี้นะรับทรัพย์กันไปแล้วมาดูของวันนี้หรืออาจจะเป็น วันที่ห้านี่เองนะครับ วิเคราะห์ เลข มงคล ลาวครับ ประจำวันที่ห้าครับ เดือนเก้า สอง ห้า หก ห้าครับ เลขมงคลหลักๆผมมองนะครับเป็นศูนย์เซตเหมือนเซตเดิมเลยนะครับเหมือนเลขจะวนนะครับผมบอกก่อนเลยนะ เหมือนเลขจะไม่หนีไปไหนนะครับ จากที่ผม คิดของผมเองวิเคราะห์ของผมเองขึ้นมานะ เลขดับครับหรือเลขเน่านะที่ใครหลายๆคน เรียกกันอย่างนั้นก็ได้ นะครับ หน่วยสิบร้อยครับสามตัวสามหลัก นะ แล้วก็ผลครับ ซุปเปอร์ครับแล้วก็ พัฒนาครับ ผมมองดับรอบนี้ขึ้นสูงมาหน่อยครับดับเจ็ดครับ นะและมงคลที่ผมจะมาให้วิ่งลูดหน้าลูดหลังหรือเก้าประตูหรือตัวที่จะจับประกบผมมองเลขสามเป็นเลขแรกครับ และตามด้วยเลขเก้าครับ และตามด้วยเลขห้า เอ้ยห้าเก้าตามเลขเก้านะครับสามตัวครับหนึ่ง หก แปดครับตามด้วยสี่ สอง หกครับ อ่า ส่วนฮานอยที่ใครจะดูนะครับผมทำลงให้ในกลุ่มทุกวันคลิกลิงก์ใต้กลุ่มได้เลยนะครับฟรีๆนะพูดคุยกันได้ครับหรือจะไม่พูดเข้ามาดูเฉยๆก็ได้นะนี่คือวิเคราะห์มงคลลาวประจำวันที่ห้าครับเหน็บนิดนึงครับถ้าคนจะเอาไปเปรียบเทียบผมลองเปรียบเทียบกับ ขาประจำของผมหน่อย นะเป็น เลข เป็น โต้ครับอืม อืม ลาวครับ ดูซิเขามาเป็นยังไง มองห้ากับสี่ครับ อืม มีความใกล้เคียงครับ มีความใกล้เคียง ศูนย์กับหกครับ มีศูนย์ครับ ห้าสี่ครับ ศูนย์กับหกครับ นะครับ โอเค น่าสนใจครับ ห้าสี่ศูนย์หกครับ ลองไป เล็งๆ มองๆดูได้นะครับ เอาล่ะ ก็ ดูหลายๆที่ครับ วิเคราะห์กันหลายๆที่ ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องดูที่ผมที่เดียวนะครับ หรือเชื่อผมแต่อย่างเดียวนะ เอาเป็นไปเป็นแนวทางครับ ผมทำเพื่อเป็นสะพานบุญของผมเอง ผมทำแล้วผมเฮง ผมรับปากกับ กับใครหลายๆคน แล้วก็ผมได้มีความรับโชคเต็มๆในช่วง หลายเดือนที่ผ่านมา จนผมต้องเหมือนประมาณว่า บอกกล่าวกับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆที่ที่ผมเคยเคยพูดคุยนะครับ แล้วก็ บอกว่าเออเราจะทำ เหมือนแบบ เป็นวิทยาทานหรือเป็นสิ่งที่จะบอกต่อนะเป็นไปได้ก็ฝากบอกต่อครับ แชร์คลิปต่อไปให้คนดูเยอะเป็นกำลังใจให้กับผมครับ อย่างน้อยคนวิวเยอะๆมันก็เป็นกำลังใจของผมไปในตัวด้วย เอาละครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสำหรับวิเคราะห์มงคลลาวประจำวันที่ห้าครับ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ